สวัสดีครับเอิร์ธนะครับวันนี้เอิร์ธจะมาทำภารกิจของที่ทีมงานให้มาเราจะต้องซื้อของของกันและกัน ซื้อของของกันและกันนะครับเราดูว่าภารกิจจะสำเร็จไหมนะครับทุกคนก็เราดูครับ ได้รับภารกิจจากทีมงานให้ซื้อของในเซเว่น
ที่ถ่ายแล้วเหรอ
โอเคครับวันนี้นะครับเอิร์ธกับพี่อัดนะครับได้รับภารกิจมาซื้อของในเซเว่นเซเว่น
ไหนอ่ะ
เซเว่นเนี่ยเซเว่นด้านหลัง
นี่ถ่ายนี่ไง
เออในเซเว่น
เซเว่น
โจทย์ก็คือเอิร์ธ ต้องซื้อของของพี่อัดส่วนพี่อัดก็ต้องซื้อของของเอิร์ธโดยการที่ห้ามบอกว่าของที่แต่ละคนได้คืออะไร
จ้ะ
ภารกิจจะสำเร็จไหมก็เราดูครับ ไปเลยไป ตอนนี้อยู่ในเซเว่นแล้วนะทุกคนเราจะมาเริ่มใบ้ใครใบ้ก่อน
เราจะมาเริ่มใบ้กันนะฮะแต่ว่าถ้าทีมงานไม่อยู่เราจะแอบโกง
ไม่ได้
เราจะแอบโกงไม่ให้เขารู้เนี่ยทีมงานไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้ไหม มาแล้ว
ชี้แล้ว งั้น
ของเอิร์ธ
เดี๋ยวใบ้ให้ก่อน
ได้ใบ้ก่อนได้ก่อนพี่พี่พี่อัดใบ้ก่อน
เดี๋ยวใบ้ให้ก่อน เครื่องดื่มอย่างหนึ่ง
อ่า
ที่มันจะ ใสๆ ไม่มีรสชาติ
อ๋อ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 
ที่ปกติกินกันทุกวัน
ได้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 
ไป แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นแต่ว่าไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน
ใส่ใส่ไหมไม่รสชาติอ่าเอิร์ธทายว่า น่าจะโซนนี้ใช่ไหม
อย่าพึ่ง ใช่แล้วยังไงต่อวะไม่มีคนคุมด้วย ชี้เลยได้ปะชี้เลยได้ปะใบ้ให้ใบ้ให้อีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ตู้เนี้ยทั้งสองอย่างเลย
อ่า ทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเดินไปไหนเฮ้ยทีมงานแอบดูอ่ะจะจะโกงวะหน่อย
<laughs> โกงไม่ได้
ไม่โกงไม่โกง
เราคนดีไหม
ใบ้ให้ว่าอยู่ตู้เนี้ย
ตัวไหนตัวแรกเหรอ
ตู้อืม
<laughs>
อันนึงจะเป็นจะเป็นที่กินกันทุกวัน
อ่า
ใสๆไม่มีรส อีกอันนึงจะเป็นใสๆเหมือนกันแต่ว่าเฉพาะทาง แอบมีประโยชน์นิดนึง ลอง
เราจะก็จะพูดทางอันนี้ประโยชน์นิดนึง
ลองดูลองดู
อันแรก เขาได้บอกยี่ห้อไหม
บอกไม่ได้อะ
บอกไม่ได้ด้วย
อันนี้มันจะเป็นเฉพาะทางเลยน้ำใสๆเหมือนกันมั้งไม่รู้ไม่เคยกินแต่ว่ามันจะมีประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์
คล้ายๆของวูดดี้คล้ายๆของวูดดี้
คล้ายๆของวูดดี้
คล้ายๆอ่ะคล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าคล้ายๆเฉย
อันนี้เหรอ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อืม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 
อีกอันนึงอีกอันนึงแบบกินทุกวันกินทุกวันใสๆกินกันทุกวันสดชื่นสดชื่นธรรมดาไม่มีอะไร
อ่าอันเนี้ย
แต่แต่
แต่อะไรครับ
อันนี้คิดกันเดี๋ยวตู้ไม่เย็น
<laughs> แต่อะไร
แต่แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาใบ้มา
คือ
ว่าต้องคิดคำพูดให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้เนี่ยเอาที่มันแบบว่าแสบตากว่าอันอื่นอะ
ต้องคิดคำพูด แสบตา
ใบใบอย่างนี้น่าจะได้
แสบตากว่าอันอื่น
มองมองแล้วแสบตากว่าอันอื่นอะแต่ว่าเป็นเป็นน้ำเป็นแบบว่าในนี้แหละแต่ว่ากินกันปกติทุกวันเลย
กินกันปกติทุกวันแสบตาแสบตา
อ่าอ่า
โอเคแป๊บนึงนะ
น่าใช่น่าใช่น่าจะหยิบได้
โอเคโอเคโอเครู้ละแสบตา โอเคครับ ใช่ไหมหรือยังไม่บอกไม่ได้
เรา ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไอ้เต้า
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธจะใบของเอิร์ธนะครับ
เดี๋ยวไอ้ถือกล้องให้
ได้ ได้ได้ได้ของเอิร์ธอ่ะก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน
มาฮะ ปกติตอนนี้จะเป็นของเอิร์ธแล้วเอิร์ธต้องใบให้เราซื้อนะ
โอ้ยแถวนี้เหมือนกันก็
อ่ะใบมาใบมา
อย่างแรกมันมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มาก
มันเป็นผักผลไม้
มันเป็นผักผลไม้ด้วย
อยู่ตรงไหนวะ
อืม อ้าว ก็คือเจ้าตัวยังหาไม่เจอเลยฮะ มันมีประโยชน์มากมันเป็นผักผลไม้
ทีมงานครับอันแรกคืออะไรนะครับ
เราก็จะค่อยๆมาเคลมว่าอันไหนที่มันมีประโยชน์เป็นผักผลไม้ น่าจะเป็นเครื่องดื่มเหมือนกันเพราะว่าอยู่กันแถวนี้
อ่าเป็นกล่อง
เป็นกล่องครับ อ้าว
เป็นมันไม่แบบเป็นกล่องเลยอะ
เอาละฮะตอนนี้เกิดเกิดการสับสนระหว่างทีมงานกับไอ้เจ้านี่แล้ว
ก็ตอนแรกนะครับมันจะเป็นน้ำมีประโยชน์เออ
ครับผมมีประโยชน์
มีประโยชน์เป็นน้ำแบบจะว่าไงดีอ่ะมีประโยชน์แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อ่าฮะ อือฮึ
มันเป็นผลไม้
เป็นผลไม้ด้วย เอาละเริ่มสโคปเริ่มแคบลงมาแล้วฮะ
เออเริ่มแค่มาแล้วเราก็จะเป็นจะมีลักษณะเป็นกล่องเล็กวงเล็บมันมันจะมีผักด้วยในในในส่วนผสมจะมีผักด้วย
มีผักด้วย
กำลังมีโปรด้วยตอนเนี้ย
มีโปรด้วย
ใช่
ใบขนาดนี้ต้องหยิบแล้วล่ะ
เออ
แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะ น่าจะเป็น เป็น
เอ้ยใช่ป่ะเออ
อันไหนเนาะ
ตอนนี้พี่อาจกำลังงงนะทุกคน งงที่เอิร์ธใบ้นี่แหละเออ
ขอทายว่านี้
อ่าฮะ
เพราะว่าหยิบแล้วหลอดหลุดเลยต้องซื้อเลย
<laughs> โอเค
ไม่ใช่อะไร
อันต่อไป
ครับ
จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นน้ำอัดลม
ก็ต้องตู้นี้
นะครับ
ทำไมเขากินกันแต่น้ำเขาไม่กินข้าวไม่กินอะไรกันหรอ
ใช่ไหมงงทีมงานก็จะเป็นเพิ่งมาใหม่เป็นน้ำอัดลมสีดำดำ
เพิ่งมาใหม่ด้วย
ใช่สีดำดำ
ไอเราก็ไม่ค่อยตามน้ำอารมณ์ไม่เจ
ดำดำติดเขียวด้วย
ดำดำติดเขียวด้วย
ใช่
น่าจะเป็นอันนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าอันนี้ใหม่ปะนะแต่ว่าไม่เคยเห็นอันนี้อะ
เอ้ย
เอาละลังเลละ
เอาตรงนะที่ทีมงาน ที่ทีมงานใบ้มาเอิร์ธก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่พอรู้
เพราะว่าเป็นคนเป็นคนไม่กินเป็นคนไม่กินน้ำอัดลมอ่ะก็เลยไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหมเป็นคนดีเดี๋ยวกระเพาะพัง
ไม่กินน้ำอัดลมมาเป็นปีแล้วอะ
ก็คือตอนเนี้ยที่งงโจทย์อะ
ขิงขิงทำไมอ่ะ
ไม่ได้แค่พี่อ่านนะเว้ยเอิร์ธก็งง
อ่ะเป็นน้ำ
เออหยิบเลยมั่นใจมั่นใจ
ขอหยิบว่าอันนี้แล้วกัน
โอเคคร
เพราะว่าไม่เคัยเห็นอันนี้นึกว่าเลยนึกว่าเป็นอันใหม่คิดว่าเป็นอันใหม่ไป่ะ
บ โอเคจ่ายตังค์เลยนะครับ
ไปจ่ายตังค์กัน
เราทุกคนเราไปจ่ายตังค์กัน จะรอดไปเนี่ยจะรอดไปทุกคน
บทลงโทษคือถ้าซื้อไม่ถูกเราจ่ายเองเหรออย่างนี้เหรอ
จริงเหรอ
ไม่รู้
จริงเหรอบทลงโทษ
แต่เองนะห้ามกินนะไปแยกจ่าย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามารอเรามารอจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ ก็ไม่ใช่สองคนทีมงานหายไปแล้ว ทีมงานหนีแล้ว โอเคตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับเราทีมงานมาเฉลย
เมื่อกี้ทีมงานแอบบอกว่ามึงโดนแน่
ไม่ไหวแล้วพี่จะโดนอะไรไปเนี่ย น่ากลัวจังวะ
ไหนดูได้อะไรกันมาบ้างโชว์
ก็อันแรกที่เราได้มานะครับที่เขาบอกว่าแต่ตอนนี้หนึ่งก็คือกีตันผมคิดว่ามันแสบตาดีต่อไปวูดดี้คำแรกคือวูดดี้คำคำแรกหลักวูดดี้ก็คือวูดดี้เขาทำไอ้วิตามินซีก็เลยซื้อเป็นน้ำซีอีวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์มาไม่รู้ว่าถูกไหมก็เดาๆกันไปทุก
มันมันเสยป่ะ
โอเคสำหรับของอักนะ
คน อ่านเลย
เมื่อกี้เขาบอกว่าเพื่อสุขภาพใช่ไหม แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีโปรก็น่าจะเป็นอันนี้ยูนิฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีโปรด้วยแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นแครอท ก็เลยไม่รู้ว่าเอาอะไรแต่ว่าเอานี้มาเพราะว่าตอนจับดึงหลอดมันหลุด <laughs> ก็เลยหยิบมาเลย กับอีกอันนึงเขาบอกว่าเป็นน้ำอัดลมอันใหม่สีเขียวๆก็เลยหยิบอันนี้มาไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
หลอดหลุดอะ
เพราะว่าไม่ได้กินน้ำอัดลมมานานแล้วเลยไม่รู้ว่าอันไหนอันใหม่นะครับ
คนดีแหละ
แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
โอเค
อ่าเรามาดูเฉลยกัน
อ่ะ อันบนคือเฉลยของเอิร์ธ
ครับผม
เป๊ปซี่แม็กครีมโซดา
เห็นไหมนี่นี่โอ้ยมันกลับน้ำ
อ้าวถูกนะ อันนี้ถูกนะ
อ่าเป๊ปซี่แม็กถูกนะครับอันแรก
ผ่านมา อันนี้ถูกเป๊ปซี่แม็กถูก น่าจะเป็นใหม่สุด
อันที่สองนะครับ
ยูนิขวดเหรอ
ใช่
ขวดเหรอ
ขวดสีเขียว
ยูนิเป็นข
ก็ถามแล้วว่า
แต่แต่เรา
วดเหรอแต่
จริงหรือเปล่า
เราซื้อ
เราซื้อแบบกล่องมา
เราซื้อเป็นกล่องมา เพราะว่าเพราะว่าน้องใบเป็นกล่องมา
เอ้ยขอโทษ
น้องน้องใบเป็นกล่องมา พี่ก็เลยซื้อเป็นกล่องมา
ต่อไป
ต้องขอโทษต่อไปนะครับอันต่อไปวิตอเดวิตามินซีสิบเจ็ดบาทอันนี้ใช่ปะ
ใช่ไหมมันสิบเจ็ดบาทใช่ไหมใช่
อยู่กับแป้ง
ใช
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
่ใช่
ใช่เอ๊ะอันนี้ถูก
มันคือวิตอเดย์ใช่ป่ะ
นี่ใช่ อ่าใช่ถูกต้อง
เออ
ถูกถูกอัน
จ้า
ถูกต่อไป
นึง
อันที่สอง
แต่อันที่สองอ่ะ
น้ำเปล่ายี่ห้อไม่ต้องเอาขวด
เขาใบ้ว่าเป็นเอาขวดที่มีสีเยอะที่สุด แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะใบ้ยังไง
แสบตาแสบตา
แสบมันเราก็เลยว่าแสบตาเราก็คงผิดด้วยแหละ แต่ว่าอันเนี้ยก็น่าจะผิด
ก็คือเออก็น่าจะผิด
เพราะว่าสีน้อยนะ
สีน้อย
ก็ ว่าแสบตาเนี่ย
เออ ก็แสบตา
คิดตันอ่ะ
เออ
ก็ตอนนี้ภารกิจเราสำเร็จแบบครึ่งครึ่งอ่ะพูดว่าครึ่งครึ่งได้ไหมทีมงาน
ก็ถือว่าได้อยู่
ได้ได้ก็ถือว่าสำเร็จครึ่งครึ่งก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกคน